สวัสดีครับพวกผมนายเจี๊ยบนะครับเล่น Guitar คนเดียว วันนี้จะมาสอน intro เพลง KRYPTONITE ของปันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูคอร์ดกันก่อนนะครับคอร์ดตามต้นฉบับจะขึ้นต้นด้วยคอร์ด A นะครับ แต่ในที่นี้ที่ผมสอน intro ไปผมจะเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ซึ่งเราจะต้องมี capo นะครับ จะมาคาบที่ช่องที่สอง จากนั้นผมจะเปลี่ยนเป็นคอร์ด G อ่าแต่ยังอยู่ในคีย์เดียวกันกับต้นฉบับนะก็จะเป็น คีย์ A เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนแค่ฟอร์มนะครับอ่าก็จะเปลี่ยนแค่ฟอร์ม แต่ก็ยังเล่นได้เหมือนต้นฉบับนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะบอกคอร์ดก่อนนะคอร์ดก็จะมีคอร์ด G คอร์ด B minor ผมจะจับเป็น B minor เซเว่น นะครับอ่าแล้วก็ E minor เซเว่น เหมือนกันนะครับอ่าแต่ผมจะเพิ่มนิ้วก้อยกดสายที่หนึ่งด้วยนะครับอ่าแล้วก็คอร์ด D อ่าเล่นอย่างละคอร์ดละสองห้องนะครับอ่าไม่ลงนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่คอร์ดนะครับประมาณนี้การตั้งสายก็ตั้ง standard มาตรฐานนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู intro กันเลยเดี๋ยวไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะครับจะแบ่งเป็นท่อนไปเริ่มแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าเอาทีละคอร์ดนะครับแบ่งเป็นท่อนเริ่มแรกจะเป็นคอร์ด G นะครับคอร์ด G เดี๋ยวผมสอนจับเลยนะครับคอร์ด G สายที่หกช่องที่สามสายที่ห้าช่องที่สองสายสองสายหนึ่งช่องที่สามอ่าก็สายอื่นก็เปิดเลยนะครับก็รวมกันก็จะดีดลงนะครับอ่าดีดลงหนึ่งรอบจากนั้นก็จะดีดขึ้นคู่สายนะครับสายโดยที่เราจะจับคอร์ด G ที่ผมบอกไว้นะครับก็สายหนึ่งกับสองขึ้นสองรอบนะครับอาอาจจะโดนสายสามด้วยก็ไม่เป็นไรนะไม่ซีเรียสนะครับจากนั้นก็จะ picking หก สี่ สาม สายเปล่านะครับ แล้วก็ส่ง กดที่สายที่สองช่องที่สามสายหนึ่งช่องที่ห้านะครับนับช่องดีๆนะครับแล้วก็ดีดส่งคู่สายนะครับ ดีดขึ้นนะครับ หนึ่งรอบไปหนึ่งครั้ง อ่ารวมกันจะเป็นประมาณนี้ ลง ขึ้นขึ้น หกสี่สาม แล้วส่ง อ่า อีกรอบนะช้าๆ อ่าจำจังหวะให้ดีนะครับจังหวะประมาณนี้ จากนั้นจะไป B minor นะครับ อ่าเห็นไหมครับลักษณะวิธีการ picking จะคล้ายๆกันเปลี่ยนแค่ฟอร์มของคอร์ดแค่นั้นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปคอร์ด B minor เซเว่นกันต่อเลยนะครับ จากส่งจากคอร์ด G มานะครับอ่า จากนั้นไป B minor ก็ เดี๋ยวสอนจับก่อนนะครับก็ทาบไปเลยนะตั้งแต่สายที่ห้าลงมานะครับ ช่องสองจากนั้นกดสายที่ สองช่องที่สามแล้วก็สายเอาง่ายๆก็ B minor เซเว่นนั่นแหละครับอ่าอ่าสายสี่ช่อง สี่นะครับอ่านับดีๆนะครับ อ่าประมาณนี้ แล้วจากนั้นวิธีการเล่นจะเป็นยังไงนะครับ ห้า สี่ แล้วก็ดีดขึ้นคู่สายหนึ่งกับสองเหมือนเดิมนะครับสองครั้ง อ่าคล้ายๆคอร์ด G เลยนะครับ แล้วก็จะส่ง ห้า สี่ แล้วก็เอานิ้วก้อยมากด สายที่ หนึ่งช่องที่ห้าเหมือนเดิมนะครับอ่าก็จะส่งคล้ายๆเดิมนะครับ ส่งเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่เราไม่ต้องยกฟอร์มออกเอาแค่นิ้วก้อยลงมานะครับ อ่าก็จะดีดสายที่หนึ่งคู่กับสายที่สองช่องที่สามเหมือนเดิมนะครับ อ่าจะส่งเหมือนเดิม อ่ารวมกันจะเป็นอย่างนี้นะ ช้าๆ อ่าผมลืมบอก picking ท่อนที่สองมันจะเป็นอย่างนี้นะ เริ่มแรกจะเป็น ห้า สี่ แล้วก็คู่หนึ่งกับสอง สองครั้ง แล้วก็ picking อีกรอบหนึ่งรอบที่สองนะก็จะเป็น ห้า สี่ สาม แล้วก็เอานิ้วก้อยมากดช่องที่หนึ่งสายที่ เอ้ย สายที่หนึ่งช่องที่ห้านะครับอ่าโทษที อ่าแล้วก็ดีดขึ้นคู่สายสายหนึ่งกับสอง อ่ารวมกันจะเป็นอย่างนี้นะ อ่า G กับ B minor นะครับรวมกันจะเป็นอย่างนี้ ช้าๆ B minor เซเว่น picking อ่าเราได้สองคอร์ดแล้วนะครับ จากนั้นก็จะไป E minor เซเว่น ก็จะ picking เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นอ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะ จับ เดี๋ยวสอนจับก่อนนะครับ จับ E minor ก็จะกดสายที่ ห้า กับ สี่ ช่องที่ สอง แล้วก็สาย หนึ่ง กับ สอง ช่องที่ สาม นะครับ อ่า ผมจะใช้ นิ้วก้อยมากดสายที่ หนึ่ง ด้วยนะครับ อ่า จะเป็นอย่างนี้ อ่า แล้วก็ picking อย่างนี้นะครับ เข้าคอร์ด E minor เซเว่น นะครับ ก็จะดีดสายที่ หก สี่ แล้วก็ดีดขึ้น สาย หนึ่ง กับ สอง ช่องที่ สาม นะครับ อ่า เห็นไหมครับ จะเหมือนกันเลย จะเป็นอย่างนี้นะ จากนั้นจะ picking รอบที่ สอง ก็จะเป็น หก สี่ สาม แล้วก็ส่งเหมือนเดิมนะครับ สาย สอง ช่องที่ สาม สาย หนึ่ง ช่องที่ ห้า ดีดคู่กันส่งเหมือนเดิม อืม อ่า เห็นไหมครับ ผมก็ลืมดูเลย อ่า รวมกันจะเป็นอย่างนี้นะ ช้าๆ เดี๋ยวผมเล่นให้ดู จะเป็นอย่างนี้ ส่ง อีกรอบนะ อ่า จากนั้นก็จะไปเข้า D minor ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวจับคอร์ด D minor เลยครับ จับ D minor ก็ จับแบบปกติเลยนะครับ ก็จะเป็นสายที่ สาม ช่องที่ สอง สายที่ หนึ่ง ช่องที่ สอง แล้วก็สายที่ สอง ช่องที่ สาม อ่า วิธีเข้าก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า ไป ไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็จะเป็นสาย สี่ สายเปล่านะครับ แล้วก็ สาม ช่อง สอง อ่ะ picking อย่างนี้นะ แล้วก็ดีดสาย หนึ่ง กับ สอง โดยที่เราก็จับคอร์ด D ไปนะครับ ขึ้น สอง รอบเหมือนเดิม เห็นไหมครับ picking จะเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้น มันจะเปลี่ยนแค่ท่อนส่งท่อนสุดท้ายนะครับ เราจะยกฟอร์มคอร์ด D เลื่อนเข้ามานะครับ อ่า หลังจากที่เราส่งสองรอบเสร็จนะ หนึ่งกับสองคู่สายนะครับ สองรอบ อ่า แล้วเราจะเลื่อนเข้ามาส่ง มันจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมเล่นดู อ่า ยกฟอร์มคอร์ด D เลื่อนเข้ามาเลยครับ ก็นับช่องนะครับ สาม ห้า เจ็ด ช่องที่เจ็ดนะครับ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะใช้นิ้วก้อยมากดสายที่หนึ่ง ช่องที่แปดก่อนนะครับ อ่า จากนั้นเราจะดีดกวาดลงไปตั้งแต่สายที่สี่นะครับ จนถึงสายที่หนึ่ง อ่า ดีดช้าๆ อ่า แล้วก็เอานิ้วก้อยออก แล้วก็ดีดขึ้นนะครับ ไล่ขึ้นมาก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม อ่า จะจับเป็นฟอร์มคอร์ด D นะครับ อ่า ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับ อ่า อ่า หนึ่ง สอง สาม นะครับ ขึ้นมานะครับ อ่า อ่า ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็จะไปเข้า G เหมือนเดิม อ่า สังเกตไหมครับ คอร์ด G ผมจะดีดลงนะครับ อ่า เป็นการเริ่มนะครับ ต่อไปคอร์ดอื่นๆผมจะเป็นการ picking แทนนะครับ จะเป็นอย่างนี้ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่ามันไม่ ไม่น่าจะซับซ้อนมาก ถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองกดย้อนดูหลายๆรอบนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมสอนเพิ่มเติมวิธีการดีดแล้วกัน เผื่อ เผื่อมีคนอยากเอาไปใช้ด้วยนะครับ วิธีการดีดตีคอร์ดนะครับ อ่า จะเป็นประมาณนี้ คอร์ดก็จะจับเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า มันจะเป็น เดี๋ยวผมจะสอนนะ ลง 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 ขึ้น ลง ขึ้น อ่า ก็จะดูแปลกๆหน่อยนะ แต่ถ้ารวมกันจะเป็นอย่างนี้นะ ลง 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 ขึ้น ลง ขึ้น อ่า ผมจะแนะนำอย่างนี้นะ ลงท่อนแรกให้ลงทั้งหมด ลงท่อนที่สองให้ ให้ดีดเฉพาะบนๆก่อน แล้วลงท่อนที่สามให้ลงทั้งหมด อาจจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย เอาเอาแค่ลงนะ ลง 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 ขึ้น ลง ขึ้น อ่า แล้วก็เล่นแบบนี้อย่าง คอร์ดละสองห้องนะครับ ก็จะซ้ำ อ่า รวมกันก็จะเป็นอย่างนี้นะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปฝึกเล่นกันดูนะครับ ก็จะเป็นการตีคอร์ดแบบ จริงๆมันสามารถตีคอร์ดได้หลายรูปแบบเลยครับ อยู่ที่เราเลยเอาไปประยุกต์ดัดแปลงได้เลยนะครับ ยังไงก็อ่า ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าสอนติดขัดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ผมด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ